ล่าสุดเรือดำน้ำจากจีนเครื่องยนต์เยอรมัน มีคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ไปซื้อเรือดำน้ำจากเยอรมันให้มันจบ เพราะว่าอยากได้เครื่องของเขาจะมาซื้อเรือดำน้ำจีนทำไม จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ คนสงสัยเรื่องการเซ็นสัญญาการซื้อไปเซ็นได้อย่างไรให้เสียเปรียบ ฟ้องร้องอะไรไม่ได้เลย หากว่าคู่ค้าผิดสัญญาไม่ได้เงินคืนด้วย จริงๆการจัดซื้อของภาครัฐ มันต้องมีการกำหนดว่าถ้าคู่ค้าผิดสัญญาส่งมอบไม่ได้ ต้องถูกค่าปรับร้อยละเท่าไหร่ ก็ว่ากันไปจนกว่าจะส่งมอบได้ หรือว่าภาครัฐสามารถยกเลิกสัญญาจ้างได้ หากว่าสินค้าไม่ตรงตามที่ตกลงไว้ ตามทฤษฎีแล้วมันต้องเป็นแบบนั้น เงินหลวงของหลวง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แล้วกรณีเรือดำน้ำของจีนทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ตำหนิจีนก็ไม่ได้บ่นก็ไม่ได้ ทำได้แค่ก้มหน้ายอมรับ ชาวไทยหลายคนก็ได้แค่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนคนไทยบางส่วน